ตำนานตุ๊กตาไล่ฝน เรื่องเล่าชวนสะพรึง ช่วงที่ฝนฟ้าไม่ค่อยจะเป็นใจอยากจะไปไหนมาไหนก็ไม่ถนัด จะซักผ้าก็ไม่ได้เป็นเรื่องชวนหงุดหงิดใจซะจริงๆ คนไทยอย่างเราคงใช้วิธีปักตะไคร้เพื่อให้ฝนไม่ตก แต่ถ้าเป็นชาวญี่ปุ่นล่ะ ก็เขาจะมีเครื่องรางที่เอาไว้สำหรับขอพรเรื่องนี้โดยเฉพาะอยู่ สิ่งนั้นเรียกว่าเทรุเทรุโบสุหรือตุ๊กตาไล่ฝนนั่นเองครับ รู้จักตุ๊กตาไล่ฝน คืออะไร ทำอะไรได้บ้าง คำว่าเทรุเทรุโบสุ ถ้าจำแนกคำออกมาจะมีความหมายว่า หัวล้านแดดออก เทรุแปลว่าแดดออก และโบสุแปลว่าหัวล้าน ในที่นี่หมายถึงพระสงฆ์ก็ได้ เป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆ ทำจากผ้าสีขาวหัวกลมโตวาดหน้าตาไว้อย่างง่ายๆ นิยมแขวนไว้นอกหน้าต่างหรือหน้าประตูบ้าน เด็กๆญี่ปุ่นนิยมแขวนไว้ในวันก่อนที่จะมีวันสำคัญสำคัญเช่น วันออกทัศนศึกษา วันงานกีฬาสี และถ้าหากว่าวันต่อมาฝนไม่ตกจริงๆล่ะก็ จะต้องแขวนกระดิ่งหรือเทสาเกให้กับตุ๊กตาไล่ฝน เพื่อเป็นการขอบคุณด้วยและในทางกลับกัน ถ้าเกิดอยากให้ฝนตกล่ะก็ให้แขวนตุ๊กตาไล่ฝนกลับหัวจะช่วยได้เหมือนกัน วิธีนี้ส่วนมากชาวนาญี่ปุ่นจะทำกันเพื่อให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ต้องอธิบายสักนิด ว่าที่ญี่ปุ่นนั้นเวลาฝนตกจะแตกต่างจากที่ไทยมากครับ บ้านเขาเวลาตกทีจะมาเรื่อยๆปรอยๆทั้งวัน เป็นระยะเวลานานไม่ใช่แค่มาแรงๆโครมเดียวสักพักแล้วหยุดอย่างในไทย บางที่ตกต่อกันยาวๆ 3-4 วันก็มี เรียกได้ว่าเลิกคิดเรื่องตากผ้าได้เลย นอกเหนือจากคนทั่วๆไปแล้ว ตามวัดหรือศาลเจ้าก็นิยมแขวนตุ๊กตาไล่ฝนก่อนวันที่จะมีพิธีกรรมสำคัญๆ เพื่อจะได้ทำพิธีอย่างราบรื่นนอกจากนี้ยังพกติดตัวเป็นเครื่องรางได้ด้วย ด้วยความเชื่อว่ามันจะนำความสดใสปลอดโปร่งมาให้เจ้าของ ที่มา ตำนานตุ๊กตาไล่ฝน ความโหดร้ายน่ากลัวที่ซุกซ่อนอยู่ หากว่ามองข้ามความน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มไปแล้วดูดีๆ มันก็มีความคล้ายกับรูปร่างของคนถูกแขวนคออยู่เหมือนกันใช่แล้วครับ ตำนานของมันมีความน่ากลัวอย่างนั้นจริงๆ เรื่องเล่ามีอยู่ว่าญี่ปุ่นในสมัยโบราณนั้นมีพระสงฆ์อยู่รูปหนึ่ง เป็นที่รู้จักว่าท่านสามารถทำพิธีปัดเป่าบันดาลให้ฝนหยุดตกได้ ไดเมียวจึงนิมนต์ท่านมาทำพิธีหยุดฝนให้ แต่ปรากฏว่าท่านไม่สามารถทำได้ฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่อง จึงถูกลงโทษด้วยการตัดคอนำผ้าสีขาวไปห่อศีรษะแล้วเอาไปแขวนไว้ แต่บางตำนานก็ว่าไม่ได้ตัดแต่แค่จับพระห่อผ้าสีขาวแล้วแขวนคอเลย และแล้วผลก็ปรากฏในวันต่อมาครับ นั่นคือท้องฟ้าแจ่มใสขึ้นมาในทันที จากนั้นชาวบ้านเลยเชื่อกันว่าถ้าทำตุ๊กตาไล่ฝนหัวกลมเหมือนดั่งพระภิกษุ แล้วนำไปแขวนไว้จะทำให้ฟ้าของวันรุ่งขึ้นนั้นสดใสปลอดโปร่ง ซึ่งก็โชคดีว่าไม่ต้องแขวนคอพระองค์อื่นๆต่อนะเนี่ย ไม่งั้นหมดวัดแน่นอน ตำนานเรื่องนี้พ้องกันกับเพลงกล่อมเด็กโบราณของญี่ปุ่นครับ ชื่อเพลงเทรุเทรุโบสุนี่แหละ ซึ่งเนื้อหาที่แปลออกมาก็จะได้ประมาณว่า เจ้าตุ๊กตาไล่ฝนเอ๋ยช่วยทำให้วันพรุ่งนี้มีอากาศแจ่มใสที่ ถ้าทำได้ฉันจะให้กระดิ่งทอง ถ้าทำได้ก็มาจิบสาเกหวานกัน แต่ถ้าทำไม่ได้ฉันจะตัดคอของเจ้าเสีย บอกอีกครั้งว่านี่เป็นเนื้อหาจากเพลงกล่อมเด็กนะครับ เรียกได้ว่าโหดร้ายเลยล่ะ ตำนานสาวฟ้าใส เส้าฉิงเหนียง เรื่องราวใกล้เคียงที่สืบทอดมาจากจีน ถ้าคุณคิดว่าตำนานข้างต้นโหดร้ายเดินไปละก็ มีอีกตำนานหนึ่งของตุ๊กตาไล่ฝนที่เนื้อหา soft ลงมาบ้าง แต่จบลงที่การสูญเสียเช่นเดียวกัน นั่นคือเส้าฉิงเหนียง แปลว่าหญิงสาวผู้ปัดกวาดเมฆฝน เป็นตุ๊กตาไล่ฝนตามความเชื่อของชาวจีน และชาวญี่ปุ่นเองก็รับมาอีกทีหนึ่ง เรื่องมีอยู่ว่าในอดีตการที่เมืองหนึ่งของประเทศจีน มีหญิงสาวงามคนหนึ่งทำงานตัดกระดาษ ในปีหนึ่งมีพญามังกรทะเลตะวันออก ได้บันดาลให้เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักจนเกิดเป็นอุทกภัย หญิงสาวได้ยินเสียงจากสวรรค์ว่า หากเสียสละชีวิตของเจ้าฝนจะหยุดตกหากไม่ทำเช่นนั้นจะเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ นางจึงตัดสินใจสละชีพตนเองเพื่อวิงวอนต่อพญามังกรให้ฝนหยุดตก ก่อนเดินทางขึ้นสู่สวรรค์นางได้กำชับชาวบ้านว่า หากวันใดมีฝนตกหนักให้ตัดกระดาษ เป็นรูปตัวของนางแขวนไว้กับหลังคาบ้านจะช่วยทำให้ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใส เรื่องราวความเชื่อนี้เข้ามาในประเทศญี่ปุ่นในสมัยเฮอัน และหลอมรวมเข้ากับความเชื่อพื้นบ้านในที่สุด จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเวอร์ชั่นไหนก็จบลงด้วยความสูญเสียทั้งสิ้น โชคยังดีว่าสำหรับชาวไทยเรามีวิธีการปักตะไคร้ที่ทำได้ง่ายกว่ามากจริงๆ